แต่แต่จากสอบถามนะคะกสจของอุดรธานีนะคะต้องการ logbook นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่จะเพียววยี่สิบเอ็ดนี้นะคะเตรียมค่ะ
นะ
logbook ค่ะ
คือถ้าต้องการ logbook
ค่ะ ค่ะ
อ่าคุณครูเรียมส่งช้าแค่ไม่กี่เดือนเข้า PA เลยค่ะ
อืม ค่ะ <chuckles> คิดไว้ว่าน่า
ไม่ต้องทำเอกสารเยอะ
PA มากกว่า
ใช่ไม่ต้องทำเอกสารเยอะครู
ถ้าห้าปีรู้สึกว่าจะหนักไป <chuckles>
อ่าครูเรียมก็ไปเก็บ
หนักแล้วก็งานวิจัยสองเรื่องด้วยนะคะที่หนักกว่า
ใช่ครูเอครูเรียมก็ไปเก็บปีหกสองและหกสามแล้ว
ค่ะ
สองสาม
ก็มาเข้า PA ปีงบหกห้าแล้วทำวิจัยแค่เรื่องเดียวส่วนใหญ่เวลาที่ครูสายบัวไปบรรยายคนที่ทำเชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขาก็มาเปลี่ยนใจตอนที่วเก้าประกาศมาเพราะว่าทำวิจัยแค่หนึ่งเรื่องแล้วไม่ได้ทำเอกสารส่วนใหญ่ก็มีแบบว่าเอาก็เอาแค่ผลงานของวทสองมาต่อวเก้าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นขึ้นอยู่กับแต่บางบางท่านที่แบบว่าจะสู้ต่อสำหรับวยี่สิบเอ็ดค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องทัศน์ด้วย
ขอสรุปเลยนะคะว่าเราจะยื่นในช่วงของระยะเวลาเปลี่ยนผ่านเรายื่นเราใช้อะไรบ้างนะซึ่งเรารู้แล้วว่าปีงบประมาณหกห้าเราจะเริ่มหนึ่งตุลาคมหกสี่ถึงสามสิบกันยายนหกห้านะคะแล้วเราเข้ารอบก่อนนะคะให้เสร็จก่อนคนที่จะขอมีแล้วก็เลื่อนวิทยานะถึงจะยื่นได้คือหนึ่งตุลาคมหกห้าเป็นต้นไปดังนั้นเหมือนที่บอกว่าระบบ ดี พี เอ เรายังไม่เห็นหน้าตาว่าเป็นยังไงซึ่งคนที่จะดูแลระบบ ดี พี เอ นั่นคือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะดังนั้นเราก็เลยตอบไม่ได้ว่าใช้ข้อมูลในตัวของวทสองที่เป็นจำนวน เจ็ดร้อย แปดร้อย หน้านั้นเข้าสู่ระบบนะคะเท่าไหร่หรือกี่หน้าหรือว่าจำนวนจำกัดด้วยความจุไหมนะทีนี้ถ้าคุณครูยื่นในปีงบประมาณหกหกคำว่ายื่นในปีงบประมาณหกหกคือหนึ่งตุลาคมหกห้าถึงสามสิบกันยายนหกหกนั้นสิ่งที่เราจะใช้ถ้าเราใช้วสิบเจ็ดบวกวเก้านะคะเราจะใช้รายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านที่สามส่วนที่หนึ่งปีหกสองและหกสามเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะส่วนที่สองคือตัว PA นะคะตัว PA ที่เราจะเขียนนี่แหละค่ะหนึ่งรอบนะคะถ้าปีปีงบประมาณหกหกใช้ PA หนึ่งรอบนะคะแล้วก็ใช้แผนการจัดการเรียนรู้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์วิดีทัศน์จำนวนสองไฟล์ไฟล์วิดีทัศน์นั้นเป็นไฟล์ที่เป็นคุณครูรู้จักกันคือคลิปการสอนในการบันทึกการสอนนั้นนะคะในการบันทึกการสอนนะคะก็คือไม่มีการตัดต่อไม่มีการเคลื่อนย้ายกล้องไม่มีการซูมเอาซูมออกนะคะก็ตั้งต่อเนื่องจนจบไม่มีไตเติลนะคะก็คือไม่มีการตัดต่อนั่นเองส่วนไฟล์แสดงถึงสภาพปัญหาตัวนี้ก็ไม่มีการตัดต่อเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่มีการที่จะมีการไตเติล เอาง่ายๆกกสต้องการให้เล่าเรื่องราวของแผนและวิถีทัศน์ที่เกิดขึ้นนั้นปรากฏนั้นเพื่อการขยายความให้กรรมการเข้าใจนั่นเองนะคะคุณครูอาจจะอัดอัดโดยนั่งหน้าตรงแล้วก็อธิบายบรรยายให้ฟังนะคะส่วนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนั้นนะคะก็จะสอดคล้องกับตัวแผนแล้วก็วิถีทัศน์นั่นเองนะคะอันนี้สำหรับวสิบเจ็ด พอมาวสิบเอ็ดคล้ายวสิบเจ็ดนะคะเพียงแต่ว่าเราใช้วทสอง นะคะวทสองที่ผ่านสองปีการศึกษาแล้วก็เข้า PA อีกรอบหนึ่ง ส่วนที่เหลือ นะคะเหมือนกันนะคะ กัน แล้วถ้าคุณครูยื่นในปีงบประมาณหกเจ็ดคำว่าปีงบประมาณหกเจ็ดคือหนึ่งตุลาคมหกหกถึงสามสิบกันยายนหกห้า ในหนึ่งตุลาคมหกหกถึงสามสิบกันยายนหกห้านั้นเราจะใช้รายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเหมือนกันเลยตัวนี้ของวสิบเจ็ดระบุเลยนะคะว่าใช้ปีหกสองและหกสาม ต่อมาพอมาใช้ PA จะเป็น PA สองรอบนะคะใช้ PA สองรอบส่วนที่เหลือเหมือนเดิมนะคะเหมือนปกติ พอมาเป็นของวยี่สิบเอ็ดนะคะปีงบประมาณหกเจ็ดคือเริ่มหนึ่งตุลาคมหกหกถึงสามสิบกันยายนหกเจ็ดนะคะ ก็จะใช้วทสองนะคะหนึ่งปีการศึกษาแล้วก็ใช้ PA สองรอบนะคะที่เหลือเหมือนเดิม ทีนี้มาดูตารางสรุปเลยนะคะให้คุณครูเข้าใจง่ายๆเลย เป็นตารางสรุปตารางนี้เป็นตารางสรุปว่าเวลาที่เราจะยื่นเราดูที่คุณสมบัติวันที่เรานับครบนะคะ เช่นถ้าคุณครูจะขอยื่นในปีงบประมาณหกหก ปีงบประมาณหกหกคือหนึ่งตุลาคมหกห้าถึงสามสิบกันยายนหกหก คุณครูนะคะถ้ายื่นด้วยวสิบเจ็ดบวกวเก้า วสิบเจ็ดบวกวเก้านั่นคือคุณครูจะใช้ด้านที่สามส่วนที่หนึ่ง สองปีการศึกษาคือปีการศึกษาหกสองและหกสามแล้วก็ไปเข้า PA คือบวก PA ปีงบหกห้านั่นเอง แต่ถ้าคุณครูใช้วยี่สิบเอ็ดบวกกับวเก้านะคะในปีงบประมาณหกหกจะใช้วทสอง สองปีการศึกษาที่ผ่าน บวกกับ PA ปีงบหกห้านะคะ พอมาคุณครูคุณสมบัติคุณครูอยู่ในช่วงปีงบประมาณหกเจ็ด ปีงบประมาณหกเจ็ดคือหนึ่งตุลาคมหกหกถึงสามสิบกันยายนหกเจ็ด คุณครูจะใช้นะคะวตัวด้านที่สามส่วนที่หนึ่งของวสิบเจ็ด สองปีการศึกษาก็คือปีหกสองและหกสาม นะคะแล้วก็ไปบวกตัว PA สองรอบคือปีงบหกห้าและปีงบหกหกนะคะถ้าคุณครูใช้ตัววยี่สิบเอ็ดบวกกับ PA คุณครูจะใช้วทสอง หนึ่งปีการศึกษาที่ผ่าน แล้วก็ไปเข้า PA สองรอบคือปีงบหกห้าและหกหกนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าคุณครูอยู่ในช่วงของปีงบประมาณหกแปด คุณสมบัติอยู่ในช่วงของปีงบประมาณหกแปดคือหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดเป็นต้นไป เคสนี้นะคะก็จะมีคนที่ถามเยอะเลยนะคะเคสนี้ ไม่ว่าจะเป็นคศหนึ่งคศสองและคศสามที่คุณครูได้ตั้งแต่ได้คำสั่งตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสาม หนึ่ง ตุลาคม หกสาม เป็นต้นไป คุณครูลองเอาบวกสี่เข้าไปค่ะ ถ้าบวกสี่ครบคือคุณครูจะครบ หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปนั่นคือคุณครูจะอยู่ในปีงบประมาณ หกแปด ในปีงบประมาณ หกแปด เขาไม่ให้คุณครูพ่วงผลงานเดิมแล้วนะคะ <coughs> คุณครูสามารถใช้ผลงานของ พี เอ สาม รอบการประเมินได้เลย ซึ่งก็มีบางท่านบอกว่าจะขอเก็บตัวปีการศึกษา หกสาม ได้ไหม ก็เก็บได้ค่ะ เป็นการเก็บเหมือนเก็บไปเผื่อไว้ถ้าหากตัว ตัว พี เอ รอบไหนคุณครูไม่ผ่านนะคะ ก็คือสามารถรวมไปได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูคณะกรรมการ ในส่วนของคณะกรรมการประเมิน ถ้าหากว่าคุณครูใช้วสิบเจ็ด เดิม บวกกับวเก้า นะคะวสิบเจ็ด เดิมบวกกับวเก้า คณะกรรมการชุดการประเมินของวสิบเจ็ด บวกวเก้า จะเป็นคณะกรรมการชุดวเก้า นะคะ คือชุด พี เอ จะดูตามหลักเกณฑ์ของ พี เอ นะคะ แล้วก็ส่วนผลงานด้านที่สาม ส่วนที่หนึ่งนั้นเขาก็จะประเมินให้กับคุณครูนะคะ ไม่เหมือนกับวยี่สิบเอ็ด วยี่สิบเอ็ด นั้นเรามีการประเมินกลั่นกรองวทสองรายปีอย่างต่อเนื่องมาแล้วนั่นเองนะคะ สรุปคอนเซปต์ของ พี เอ นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้น พี เอ ข้าราชการครูปกติทุกท่านเลยนะคะ ครูข้าราชการครูทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษานั้น การเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือคงวิทยฐานะนั้นเราทำ พี เอ เพื่อเลื่อนเงินเดือนและคงวิทยฐานะ ทำ พี เอ ผ่านไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบ สำหรับคุณครูกลุ่มนี้ที่ใช้ในการเลื่อนเงินเดือน ไม่ต้องทำคลิปนะคะ ไม่ต้องทำคลิป หรือคงวิทยฐานะก็คือไม่ต้องทำคลิป ดังนั้นคุณครูไม่ต้องกังวลนะคะ คุณครูไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่สำหรับคุณครูที่จะขอมีแล้วก็เลื่อนวิทยฐานะนั้น ทำผลนะคะนำผล พี เอ ที่มีการประเมินผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เอามาใช้เป็นองค์ประกอบในการขอยื่น ดังนั้นครูกลุ่มนี้จึงทำคลิป เพราะว่าคลิปจะอยู่ในด้านที่หนึ่ง นะคะ คลิปของคุณครูจะอยู่ในด้านที่หนึ่งนั่นเอง ถ้าคศคศสองคศสามคือใช้ด้านที่หนึ่งและด้านที่สองคศสี่คศสี่และคศห้าใช้หนึ่งถึงสามเลยนะคะนำด้านที่สามเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งด้านที่หนึ่งก็คือคลิปที่เกิดจากแผนการจัดการเรียนรู้แล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ ด้านที่สองก็คือผลงานหรือผลการปฏิบัติงาน เข้าสู่ระบบ ดี พี เอ ตัวนี้จะเข้าสู่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มตัว พี เอ แล้วนะคะ เอาเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวอีกนิดนึง คือลืมนะคะว่า จะแนะนำนะคะ แนะนำไอ้ส่วนที่การเก็บนะคะ อาจจะแนะนำอย่างรวดเร็วนะคะ คุณครูก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนใหญ่เป็น เป็นวยี่สิบเอ็ดนะคะวยี่สิบเอ็ดไปบวกวเก้าเดี๋ยวจะแนะนำทั้งสองวให้นะคะ ถ้าวสิบเจ็ดบวกวเก้าคือใช้ด้านที่สามส่วนที่หนึ่งนะคะซึ่งด้านที่สามส่วนที่หนึ่งที่เราใช้นะคะ ด้านที่สามส่วนที่หนึ่งที่เราใช้นั้นจะใช้ปีการศึกษาหกสองและหกสามนะคะโดยนะคะผลงานด้านที่สามส่วนที่หนึ่งจะมีคะแนนอยู่ทั้งหมดหกสิบคะแนนนะคะหกสิบคะแนน โดยใช้อ้างอิงตามคู่มือวสิบเจ็ดทับสองห้าห้าสองนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวด้านที่สามส่วนส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นตัวผลสัมฤทธิ์ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนแล้วก็ปริมาณสภาพงานนะคะ โดยนะคะคุณครูสามารถเขียนได้ตั้งแต่หน้าที่สี่สิบหกเป็นต้นไปซึ่งตัวนี้เน้นว่าเป็นครูชำนาญการนะคะสำหรับครูชำนาญการ สามารถเขียนรายละเอียดได้แล้วก็มีการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ย้อนหลังสองปีการศึกษาคือปีหกสองและหกสามมาเปรียบเทียบกันนะคะ ทีนี้นะคะก็จะข้ามไปเลยนะคะในส่วนของการลงนะคะลงนามตรงนี้ คุณครูนะคะจะทำเมื่อคุณสมบัติคุณครูครบดังนั้นคนที่จะลงนามตัวนี้จะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันที่จะลงนามตรงนี้นะคะ ต่อมาสำหรับวยี่สิบเอ็ดนะคะ สำหรับวยี่สิบเอ็ดที่จะไปบวกวเก้านะคะวยี่สิบเอ็ดไปบวกวเก้าสิ่งที่จะใช้บวกคือตัววทสองนะคะตัววทสองนั่นคือผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะวทสอง โดย คือสามด้านสิบสามตัวชี้วัดนะคะตัวนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอนบริหารจัดการชั้นเรียนแล้วก็พัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ ซึ่งตัววทสองคุณครูที่เคยผ่านมาแล้วนะคะเราก็จะเขียนตามปกติรายละเอียดของวทสองมีบางส่วนคล้ายกับรายละเอียดของการเขียน PA นะคะที่เราจะเขียนต่อในภาคบ่ายเราจะปฏิบัตินะคะซึ่งตัวนี้จะเขียนรายวิชาที่เราสอนทั้งหมดลงไปในตารางนะคะ ส่วนชั่วโมงปฏิบัติงานถ้าเป็น สามจุดหนึ่ง นะคะภาระงานก่อนวันที่ห้ากรกฎาคมหกสิบตัววันนี้ถ้าก่อนห้ากรกฎาคมหกสิบนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณครูทำปีหกเอ่อปีห้าเก้าปีหกสิบถึงจะมาใส่ในข้อวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณครูทำปีหกหนึ่ง หกสอง หกสามสำหรับวทสองนะคะตัว สามจุดหนึ่ง นี้ไม่ต้องใส่เราจะมาใส่ใน สามจุดสอง นั่นเองเพราะมันเป็นวันที่หลังห้ากรกฎาคมหกสิบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะอ้างอิงตามกพเจ็ดเลยนะคะวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพส่วนของการพัฒนาตามหลักเกณฑ์ถ้าคุณครูที่จะเข้าจากวยี่สิบเอ็ดไปวเก้าคุณครูต้องไม่ต้องกังวลสำหรับข้อห้านี้นะคะเพราะข้อห้านี้มันเป็นคุณสมบัติของวยี่สิบเอ็ดแต่เนื่องจากว่าเราใช้ในส่วนตัวนี้นะคะคือด้านที่สามส่วนที่หนึ่งเอาโทษทีค่ะสามด้านสิบสามตัวชี้วัดคือเราใช้ผลการปฏิบัติงานสามด้านสิบสามตัวชี้วัดเนี้ย ไปต่อวเก้านั่นเองนะคะไปต่อวเก้านั่นเองซึ่งจะคล้ายๆกับวเก้าเลยนะคะ ในการประเมินตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวสรุปตัวนี้นะคะเราลงวันที่หลังสิ้นปีการศึกษา คือหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของปีถัดไป และส่วนนี้สามารถเขียนหรือพิมพ์ก็ได้แล้วแต่เขตพื้นที่นะคะ ส่วนวันที่ของคณะกรรมการกลั่นกรองเราจะลงวันที่ปฏิบัติงานจริงนั่นเองนะคะ แล้วผู้อำนวยการโรงเรียนก็จะลงวันที่ถัดไปนั่นเอง อันนี้แนะนำคร่าวๆสำหรับวสิบเจ็ดไปวเก้าและก็วยี่สิบเอ็ดไปวเก้านะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราจะเริ่มต้นในการเขียน PA แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเกริ่นนำนะคะ เกริ่นนำให้ก่อน ก่อนที่เรานะคะจะพักรับประทานอาหารเที่ยงนะคะ ให้คุณครูเห็นเกริ่นนำนะคะ ว่าการเขียน PA นะคะ ตัวของการเขียนในการเขียนข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะ ซึ่งการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานนั้น สิ่งสำคัญนะคะ ที่เขาเน้นให้คุณครูมีการโฟกัสอยู่สี่เรื่อง เน้นให้คุณครูกลับไปที่ห้องเรียน โฟกัสสี่เรื่อง นั่นคือ back to school นะคะ back to school กลับไปเริ่มต้นทุกอย่างที่ห้องเรียน Focus on classroom หัวใจสำคัญตอนนี้เลยนะคะ ที่เขาคาดหวังไว้คือ หัวใจสำคัญอยู่ในห้องเรียน Teacher เท่ากับ Key Success นั่นคือคุณครูคือกุญแจสำเร็จนะคะ กุญแจความสำเร็จ คุณครูเป็นคนสำคัญเลยที่จะทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้ สี่ School as Organization ทำโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะทำโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เลย อันนี้คือเป้าหมายที่ต้องการให้มีการพัฒนาจึงมีการเขียน PA นี้ขึ้น เพราะหวังว่าคุณครูจะกลับไปย้อนดูเด็กแล้วพัฒนาผู้เรียนอย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นในการดำเนินการสำหรับ PA นะคะ มีการดำเนินการอยู่ สาม เรื่องด้วยกันที่แบบหลายๆคำถามที่มีคุณครูถามมาเยอะแยะเลยสำหรับการทำ PA นั่นคือกรณีที่คุณครูย้ายโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นคุณครูย้ายหรือผู้อำนวยการย้ายนะคะ ในระหว่างปีงบประมาณนั้นให้จัดทำ PA กับผู้อำนวยการสถานศึกษาคนใหม่ พูดง่ายๆคือในข้อที่หนึ่งนั้น เราจะทำ PA กับผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันนั่นเองนะคะสองคือ ถ้าคุณครูรับตำแหน่งในตำแหน่งรักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ถ้ารักษาการถ้าเป็นคุณครูนะคะ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ให้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานในตำแหน่งครูนะคะ ในตำแหน่งครูกับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา กับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะคะสามคือกรณีที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ให้สอนในต่างวิชาหรือต่างกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ให้เราทำข้อตกลงใหม่คือถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนรายวิชาของเราเราก็ต้องมีการทำข้อตกลงใหม่ในรายวิชาที่เราได้รับมอบหมายใหม่นั่นเองนะคะ ทีนี้ในมาดูข้อตกลงในการพัฒนางานนะคะในส่วนของข้อตกลงในการพัฒนางานนั้นมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะคะคือส่วนที่หนึ่งข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง นะคะและส่วนที่สองคือข้อตกลงในการที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายดังนั้นส่วนที่หนึ่งให้คุณครูเข้าใจเลยว่าเป็นหน้าที่ของเราโดยปกติอยู่แล้วที่เราทำมาปกติอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะค้างตรงนี้ไว้เดี๋ยวจะแนะนำไดร์ให้คุณครูและคุณครูไปโหลดนะคะโหลดงานโหลดทิ้งไว้ในช่วงพักเที่ยงในไดร์นะคะที่คุณครูจะเห็นจะมีโฟลเดอร์ที่หนึ่งเป็นแบบฟอร์มนะคะโฟลเดอร์ที่หนึ่งเป็นแบบฟอร์ม PA หนึ่ง ถึง PA ห้า ซึ่งจะมีทั้ง PA หนึ่ง และ PA ห้า หน้าที่ก็คือของคุณครูนะคะคุณครูโหลด PA หนึ่ง ไว้ มาลงเครื่อง นะคะเดี๋ยวตอนบ่ายจะพาทำนะคะโหลด PA หนึ่ง ไว้มาลงเครื่อง ซึ่ง PA หนึ่ง มีหลายหน้าตามากไม่ว่าจะเป็นไม่มีวิทยาฐานะ หรือครูชำนาญการครูชำนาญการพิเศษครูเชี่ยวชาญและครูเชี่ยวชาญพิเศษ ให้คุณครูทำ PA หนึ่ง ในวิทยาฐานะที่คุณครูดำรงอยู่ณปัจจุบัน ดังนั้นคุณครูโหลดหน้าของคุณครูณปัจจุบันไว้นะคะ โหลดตัว PA หนึ่ง คุณครูอยู่คศหนึ่งก็ไปโหลดไม่มีวิทยาฐานะคุณครูอยู่คศสองก็ไปโหลดชำนาญการคุณครูอยู่คศสามก็ไปโหลดชำนาญการพิเศษ คุณครูอยู่คศสี่ก็ไปโหลดของเชี่ยวชาญนะคะมาไว้ ทีนี้เอกสารโฟลเดอร์ที่สองจะเป็นหลักเกณฑ์ที่ครูสายบัวพูดมาทั้งหมดนั้นมีในไดร์มีตัวของหลักเกณฑ์ทั้งหมด ถ้าคุณครูสงสัยหรือว่างงอยู่ก็คุณครูสามารถดูในคู่มือประกอบหลักเกณฑ์ได้ แล้วตัวโฟลเดอร์ที่สามเป็นตัวอย่าง ของหลายๆท่านที่มีการเผยแพร่มาบันทึกข้อตกลงคุณครูสามารถที่จะ สามารถที่จะศึกษาหรือดูเพิ่มเติมได้ดูเพิ่มเติมได้นะคะส่วนมาเป็นข้อที่สามเป็นแบบ ไฟล์ PowerPoint ของครูสายบัวนะคะตัวนี้ ต่อมานะคะจะเป็นข้อที่ สี่คือ ไฟล์ของ PowerPoint ของกกสนั่นเองนะคะตรงนี้ ดังนั้นนะคะ คุณครูมีหน้าที่โหลดไฟล์ไว้นะคะอันที่สองคือเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะคะถ้าคุณครูว่างๆนะคะคุณครูอาจจะเขียนหรือพิมพ์รอก่อนนั่นคือพิมพ์ตัวนี้รอนะคะ นี่ของครูสายบัวเป็น PA หนึ่ง นะคะ พิมพ์ตัวนี้นะคะชื่อโรงเรียนค่ะ เขตพื้นที่ค่ะปีงบประมาณอะไรนะคะผู้จัดทำข้อตกลงคือตรงนี้คุณครูสามารถพิมพ์ได้คุณครูจะรู้นะคะคือพิมพ์ตรงนี้ค้างไว้ก่อน เลยนะคะพอตอนบ่ายเดี๋ยวเราจะมาแนะนำการเขียนข้อตกลงเขียนอย่างไรให้ตรงประเด็นแล้วก็จะพาปฏิบัติไปด้วยเพราะว่าถ้าหากฟังเฉยๆเราอาจจะงงอยู่อย่างน้อยให้ผ่านตาและผ่านมือในสิ่งที่เราเขียนหรือพิมพ์ลงไปนะคะอย่างน้อยเราพอจะเข้าใจหรือทบทวนได้นะคะก็จะค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ